สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ มาไล่น้ำอยู่นะครับกับอาสาสมัครชลประทาน ทองศรีนะครับ เพราะว่าหน้าปีหน้าปังก็มาดูแลให้พี่น้องคือเก่านะครับบริการพี่น้องนะครับ เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ ตอนนี้ก็อยู่เค้กที่เค้กหนึ่งนะครับเค้กกันน้ำเป็นเคลื่อนกันน้ำกลางคลองนะครับ ตัวที่หนึ่ง ก็อยู่ประมาณกม.ที่4กว่าๆนะครับ ตอนนี้กำลังทำการหมุนเพื่อที่จะยกบานขึ้นครับเพราะว่าถ้าเอาบานลงแล้วมันสูบได้2เครื่อง ได้บ่จักกี่ชั่วโมงน้ำก็เต็มคลองนะครับจะต้องปิดเครื่องหนึ่งเพราะนั้นยกบานขึ้นจะได้สูบได้2เครื่องได้ยาวๆนะครับพี่น้องก็ได้ต้องการน้ำเร็ว นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งการ หมุนบานประตูนะครับ